สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณ ต้องการจะสื่อสารอะไรถึงคุณคะ ในตอนนี้เนาะ พลังงานของคุณเป็นยังไงคะ ขอดูพลังงานก่อน โอ้ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีการสร้างพลังงานบุญพลังงานบวกให้กับตัวเองค่อนข้างดีมากๆนะคะ เช่น การสวดมนต์ การทำสมาธิ การเล่นโยคะ หรือทำให้จิตใจตัวเองมีสมาธิอะค่ะ การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนี่ก็ทำได้ได้ในทุกๆวันนะคะ ปฏิบัติธรรมคือการมีสติตลอดเวลานั่นเอง พลังบุญของคุณมันเต็มเปี่ยมล้นเปี่ยมมากๆค่ะ ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นช่วงที่มีบุญ มีการทำบุญเยอะๆนะคะ บ่อยๆ ออกพรรษาเอ่ย งานกฐินเอ่ย หรือใครที่ทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะคะ พลังบุญของคุณนะ มันกำลังจะส่งผลนะคะเนี่ย พลัง พลังงานของคุณดีมากๆ มีครูครูบาอาจารย์ประจำตัวดูแลนะคะ ฉะนั้นอีกในหนึ่งคือใครที่ไม่ค่อยสวดมนต์ไม่ค่อยทำสมาธิถึงแม้จะไม่ได้
แต่ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอื
นับ่ถือศาสนาใดๆก็ตามนะคะ
นๆ หรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาใดเลย
ไม่ใช่ว่าแค่ศาสนาพุทธนะคือจะบอกก่อนว่า
คุณก็สามารถทำสมาธิได้นะคะเพิ่มพลังงานบุญ
แม่หมอนับถือศาสนาพุทธนะคะ
เพิ่มพลังงานบวกได้นะ
ก็จะมี
ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดๆนะคะ
การทำ
การทำสมาธิอ่ะ
ปฏิบัติเป็นปกติ
มันคือการทำให้ใจเราเนี่ยสงบ ทำให้ใจรวมเป็นหนึ่งนะคะ ทำให้เรามีคลื่นสมองที่แบบอัจฉริยะ สามารถทำได้ทุกคนค่ะ แล้วก็เพิ่มพลังบุญ เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองด้วย พร้อมกับเพิ่มพลังบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุเทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะ
ถ้าใครยังไม่ทำหรือทำน้อยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณอาจจะมาเตือนอาจจะมาบอกก็ได้ว่าห่างหายท่านไปนะคะ เนาะ ก็อาจจะระลึกถึงท่านบ้าง อย่างเช่นทำสมาธิสวดมนต์หรือว่าเขาเรียกว่าแผ่ผลบุญกุศลนะคะ การระลึกถึงการขอบคุณการน้อมนะคะ น้อมนำสิ่งดีๆคุณงามความดีให้กับท่านด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ ดีมากๆพลังงานบุญ พลังงานบวก พลังงานดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณตลอดเวลาเลยค่ะ เรามาดูนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ พลังงานของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านมาบอกก่อนแล้วว่าท่านจะต้องการสื่อสารกับคุณ The Star คุณกลับมาที่ตัวเองนะคะ The Star คือความสงบ การเยือกเย็น การภาวนา การอธิษฐาน การมีชื่อเสียง การสงบภายในนะคะ The Star เป็นแสงสว่างแม้ยามมืดมิด ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณค่ะ ว่าคุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองได้ คุณสามารถตื่นรู้ด้วยจิตวิญญาณของคุณได้นะคะ จิตวิญญาณภายในมาปรับสมดุลมาเข้าสู่ความสงบนะคะ เห็นไหม The Star นะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรม นะคะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตของคุณน่ะจะต้องอยู่ในสภาวะที่สมดุล อยู่ในสภาวะที่สงบ แล้วสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา มันจะเข้ามาโดยที่คุณ ไม่ต้องไปวิ่งตาม ไม่ต้องไปไล่ล่า ไม่ต้องไปแย่งชิง อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆที่คุณปรารถนาจะเข้ามาในชีวิตคุณ The Star เข้ามาอย่างง่ายดายเลยนะคะ และคุณน่ะก็ยังจะเป็นไอดอล แล้วก็จะเป็นผู้เยียวยาผู้อื่นด้วยนะ อาจจะด้วยเยียวยาด้วยงานของคุณ เยียวยาด้วย วาจา เยียวยาด้วยคำพูดของคุณนะคะ หรือเยียวยาด้วยบุคลิกลักษณะของคุณเนาะ บางคนเมื่อเราไปอยู่ใกล้เราจะรู้สึกเย็นกายสบายใจใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ พลังงานของคุณข้างในเป็นแบบนี้เนาะ ฉะนั้นขอให้คุณเข้าสู่พลังงานของตัวเอง โหมดของตัวเอง แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณน่ะ ไม่ธรรมดา The Star มานี่คือไม่ธรรมดานะคะ คุณคือดาวเด่น จงเชื่อในพลังของคุณ จงเชื่อมั่นว่าคุณมีดีในตัวนะคะ อัศวินถือไม้เท้า สิ่งต่างๆที่คุณทำนะคะ ขอให้ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควร มันจะสอดคล้องกันนะคะ คิดดีทำดีพูดดี แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองมาก The Chariot จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งมากค่ะ ไม่รู้ว่าคุณน่ะเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนาะ Chariot คือผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวในชีวิต ผ่านเรื่องราวในประสบการณ์ในอดีตเยอะมากๆ เป็นแม่ทัพในกองและเป็นผู้นำแล้วนะคะ จิตวิญญาณของคุณภายในเนี่ยเป็นเห็นไหมมีแต่อัศวินกับนักรบ อัศวินกับแม่ทัพและ The Star คุณคือผู้นำค่ะ คุณคือจิตวิญญาณของการเป็นผู้นำ ถ้าในตอนนี้คุณยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ยังไม่ศรัทธาในตัวเอง หรือแอบอยู่มุมมืดๆของตัวเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อในพลังของตัวเองว่าคุณน่ะมีพละกำลัง มหาศาลนะคะ มีพลังทางจิต มีฤทธิ์ทางใจ ที่จะเสกสร้างชีวิตของตัวเอง ให้สำเร็จ ให้เจริญรุ่งเรือง และมีความสุขอย่างสงบ
ภารกิจของชีวิตคุณนะคะ จะนำคุณไปสู่ความมีชื่อเสียง ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ความเป็น ผู้นำ ในด้านใดด้านหนึ่งที่คุณทำ คุณจะมีชื่อเสียงและมีผู้คนที่ เอ่อ เชื่อฟังนะคะ คนที่รู้สึกรักคุณมากๆ
และพวกนี้ทั้งหลายสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เฉพาะคุณค่ะ เมื่อคุณตื่น
เมื่อคุณตื่นรู้ รู้พลังในตัวเองนะคะ รู้ว่าคุณเป็นใครนะ คุณจะสามารถ ที่จะทำภารกิจชีวิตตัวเองได้นะคะ ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความรู้แน่ว่าคุณมีภารกิจ ที่มาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ บางคนเป็น star seed เนาะ บางคนเป็น ชาวแสงหรือบางคนก็อยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณต้องขัดเกลาตัวเอง หรืออยู่ในกระบวนการที่โดนชีวิตขัดเกลานะคะ ขัดเกลาจิต ขัดเกลาจิตวิญญาณเพื่อจะให้คุณเนี่ยมีจิตวิญญาณที่เบาที่ใสนะคะ ที่สบายขึ้นที่เบาขึ้น เพราะไม่งั้นแล้วโลกมนุษย์อะค่ะ มันมีม่านหมอกบดบังความจริงที่คุณเป็นอยู่ ฉะนั้นคุณต้องเจออะไรที่มันขัดเกลา ถ้าไม่อยากโดนขัดเกลาคุณก็ต้องขัดเกลาตัวเองก่อนนะคะ กลับมาที่ตัวเองนะคะ ทำสมาธิอยู่กับความสงบ เดี๋ยวเสียงจากภายในของคุณจะมาบอกคุณเอง ครูรุครูบาอาจารย์ของคุณจะขึ้นมาบอกคุณเอง คุณจะได้ยินเสียงนั้นค่ะ และเมื่อนั้นแหละคุณจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้พลังของตัวเองมากขึ้น และเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ขอแค่คุณกลับมาที่ตัวเองค่ะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเปิด ประตูทุกอย่างของคุณจะค่อยๆเปิด กุญแจของคุณ กุญแจชีวิต กุญแจที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ จะค่อยๆเปิดออกให้คุณเห็นนะคะ แล้วคุณจะได้รับกุญแจไขชีวิตนั้น เพื่อสร้างชีวิตสร้างอนาคตของคุณเอง เพื่อไปสู่ถึงจุดหมาย ที่คุณได้อธิษฐานจิตบารมีเพื่อจะมาเกิดบนโลกมนุษย์ แล้วก็ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ต้องการสื่อสารกับคุณ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย เจริญทั้งทางโลกทางธรรมมีสติปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ